สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะฮะ มาพบกับผมอีกแล้ว ก็ มาพบคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สองของผม คือคลิปแรกเอ่อจะเป็นการแกะกล่องของจาก Lazada เป็นของ Vigo Vigo Lombi ตัว รอมสองนะครับ ก็ อันนี้ได้โอกาสขยับขยายเปลี่ยนเครื่อง พอดีเครื่องนั้น หลานมันขอก็เลยได้เราก็เลยไปซื้อเจ้า Huawei GR ห้า สองพันสิบเจ็ด มานะครับ ก็ไปซื้อมาร่วมกับของ tremove S ตัวนี้ ที่ว่ามันจะมีส่วน ส่วนลดเครื่อง อะไรเงี้ย อ่า เราไปซื้อมา จ่ายไปในราคา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จ่ายไปในราคา สี่พันเก้าร้อย นะครับ แต่ก็จ่ายค่าโอ้ย แต่ก็จ่ายค่าบริการล่วงหน้าไป แล้วด้วย อ่า เรามาดูดีกว่าว่า ทาง True เขาให้อะไรเราบ้าง เขาให้ MySelfie ซึ่งเป็นของ WUAWEI เอง นะครับ ก็แกะดูก่อนเลยอันดับแรก ก็จะพบกับ MySelfie แล้วก็ คู่มือที่เราอ่านกันประจำ เราดูดีกว่า MySelfie เขาบอกว่ามันมันเป็นทั้ง ขาตั้งแบบ เอาเอาเอาเครื่องลบไปก่อน ขาตั้งแบบยังไง เนี่ย เออ ตั้งอย่างนี้ได้ อ่า ตั้ง ตั้งอย่างนี้ ตั้ง ตั้งขาได้ แล้วก็ยืดเป็นไม้เซลฟี่ได้ โอเคนะครับ ก็ ถือว่าโอเคเลยแหละ อืม เอาไว้ไปเที่ยว พกพาสะดวกดี อ่า เรามาดูตัว เครื่องกันเลยดีกว่า อันนี้ ผมบอกก่อนเลยว่า ผมไปอยู่ร้านมา เป็นชั่วโมง ไปอยู่ที่ช็อปมาเป็นชั่วโมงเหมือนกัน เพราะว่า ผมให้เขาอัปเดต อัปเดตซอฟต์แวร์อะไรนู่นนี่นั่นให้เสร็จ ผมจะได้ไม่ต้องมาลำบากอยู่ที่ห้องนะฮะ อ่ะ เปิดมาเลยเจอตัวเครื่อง ก็นอนแอ่งแมง เครื่องนี้จะแบบเขาจะติดฟิล์มมาแล้ว ติด ติด ติดฟิล์ม ฟิล์ม ฟิล์มใส่มาแล้ว อ่ะ โฟกัสสิครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ครับ ยังเป็น ยู เอส บี Micro ยู เอส บี อยู่นะครับ อ่า ด้าน ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากถาดใส่ซิม ข้างบนก็จะเป็นที่เสียบหูฟัง แล้วก็น่าจะเป็นไมค์ตัดเสียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม power เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ ปุ่มปิดเปิด power เนี่ยครับ ด้านหลังจะเป็นกล้องคู่ ซึ่งตอนแรกก็ ตกใจ เออ ก็เลย สอยมาซะเลยนะฮะ เรียบๆอย่างนี้นะฮะ ก็บางดีครับ บางดี เบาด้วยครับ เบา โอเค เราพาไปดูพับก่อนดีกว่า ไปดูในกล่อง กล่องมีอะไรให้มั่ง เปิดไป เจอ คู่มือครับ ที่เราอ่านกันประจำประจำ ภาษาไทยมีไหมนี่ <laughs> อ่า เราเจอ นี่ เจอนี่ก่อนเลย เคสนะครับ เป็นเคสพลาสติก อ่า คุมแค่ด้านข้างนะฮะ ด้านล่างไม่ได้ ไม่ได้คุมนะฮะ อ่า เจอถะ เอ่อ ที่จิ้มซิม เราก็จะเป็น อะแดปเตอร์ สายชาร์จ ไมโคร ยู เอส บี แล้วก็หูฟังนะฮะ ผมก็ไม่ โอ๊ย แป๊บนะ ผมก็ไม่รู้นะ เอ่อ นี่ฮะ อันนี้ อันนี้จ่ายไฟที่สองแอมป์นะฮะ ก็ คงจะไม่ได้ชาร์จเร็วอะไรมากมายขนาดนั้น อ่า เรามาดูสเปคเครื่องกันดีกว่า ไอตัว ตัวนี้นะครับ กล้องหลัง กล้องหลังที่เขาเคลมมาคือ มันจะมีกล้อง สิบสอง ล้านกับกล้อง สอง ล้าน ก็คือ ไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอร์ แล้วก็ แบตเตอรี่ให้มา สามพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ สแกนลายนิ้วมือได้ นี่ฮะ สแกนไวมากครับ ดูนะฮะ เนี่ย ผมแค่เอานิ้วไปจิ้มเนี่ย เออ ติดแล้ว โอ้ คือแสงเยอะมาก เดี๋ยวขอลดแสงหน่อย อ่า นะฮะ นี่ เมื่อกี้แตะ แตะ แตะแคงไปนิดนึงนะฮะ ก็ ก็เป็น เนี่ยครับ ของผมอัปเดตเป็น Android เจ็ด เรียบร้อยแล้วครับ อัปเดตเป็น Android เจ็ด แล้วครับ นี่ครับ ซี พี ยู ROM เนี่ยฮะ โอ้ย ทำไมโฟกัสบ่อยจัง วีโก อ่า ก็ เขาบอกว่า ปุ่มสแกนลายนิ้วมือ ทำได้หลายอย่างนะฮะ อย่างเช่นเข้าแกลเลอรี่ นะฮะ อ่า เอาใช้ตรงเนี้ย ปัด ปัดรูปได้ เนี่ย ปัดรูปกลับไปกลับมาได้ครับ แล้วเรายังลากลงมาข้างล่างได้อีก โอเค ก็ ถือว่าโอเคสำหรับผมนะฮะ เรื่องกล้องนะฮะ เรื่องกล้องเราจะข้ามไปไม่ได้ อ่า กล้อง นี่ครับ กล้องแชป อ่า นี่ภาพหน้าชัดหลังเบลอ ฟืบ นี่เราเลือกได้ ฟืบ ฟืบ เดี๋ยว เขาบอกผมมานะ ผมก็ไม่รู้ ก็ถือว่าโอเคเลยอ่ะ มี มีโหมดต่างๆอีกเนี่ย เราสามารถโหลดเพิ่มได้อีก นี่ ผมก็ไปยืนเล่นได้สักพักอ่ะ กว่าจะตัดสินใจซื้อมานะฮะ นี่เราก็ยัง เขาบอกว่าแต่งรูปอะไรได้อีก เยอะเลย โอเค ก็ขอจบการแกะกล่องเท่านี้นะฮะ ผมก็เป็นคนมือใหม่หัดรีวิว คือได้อะไรมาก็พูดตามที่เห็น ผมไม่ได้รู้หลักการเหมือนคนรีวิวทั่วไปใน YouTube Channel นะฮะ ผมก็เป็นบล็อกเล็กๆเท่านั้นเอง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ คอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะพึ่งพาขอบกาพระคุณยังไงที่ทุกคนกดเข้ามาดู แล้วก็เพิ่มยอดวิวให้ผมนะฮะ ขอบคุณครับ แล้วก็ลาไปด้วย Huawei GR5 สองพันสิบเจ็ด นะครับ